คุณหยกครับคุณหยก
คุณหยกครับคุณหยก
คุณหยกครับ ตื่นครับ คุณหยก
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 คุณหยกครับ คุณหยก
คุณหยก
ตื่นครับ คุณหยก คุณหยก
คุณหยกครับ คุณหยก
ตื่นครับคุณหยก
โอ๊ย เสียงดังอะไรกันเนี่ย ใครใช้พวกแกมาเรียก
ฉันเอง
คุณต้นข้าว ค่ะค่ะอยู่อยู่นี่ค่ะ
ฉันให้เธอเฝ้าที่ดูลูกค้า แต่เธอกลับมานอนเนี่ยนะ เธอรู้ไหมว่าบริษัทเราต้องการเอาเงินไปหมุน แล้วก็เอาไปสร้างออฟฟิศใหม่ด้วย
ค่ะค่ะหยกทราบแล้วค่ะ คุณต้นข้าวไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวหยกจะขายให้ดีเลยนะคะ
อย่าให้พลาดแล้วกัน ไม่อย่างนั้น เธอต้องรับผิดชอบหนักแน่
ค่ะค่ะ เดี๋ยวพวกแกสองคนเอารังวัดไปวัดที่ให้หมดเลยนะ ทุกกระเบียดนิ้ว ทุกตารางนิ้ว หรือจะตารางเมตรอะไร พวกแกก็ไปวัดมาให้หมด
ครับคุณหยก ไปนุก
เสียเวลานอนฉันจริงๆ
โหย ที่นี่ทำเลดีจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ ทำเลดีมากเลยเนาะ ลูกค้าน่าจะชอบ เราลองไปถามรายละเอียดตรงนู้นกันดีไหม
ปะ ขอโทษนะคะ คุณคะ
โอ๊ย อะไรอีกเนี่ย
ที่ตรงนี้เป็นของคุณหรือเปล่าคะ พอดีว่าพวกเราสนใจนะคะ
ช่วยแนะนำให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
จะซื้อเหรอ เป็นแค่สาวโรงงานไม่มีปัญญาหรอกมั้ง ไปไปไปเสียเวลา
เออพวกเราไม่ได้มาซื้อหรอกค่ะ พวกเราจะมาเป็นตัวแทนนายหน้าขายที่ เราเห็นว่าตรงนี้มันเหมาะก็เลยเข้ามาถามนะคะ
พวกมันจะมาแย่งลูกค้าเราหรือเปล่า เอ๊ะ แต่ถ้าพวกมันขายได้ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ไปด้วย โดยที่ไม่ต้องเปลืองแรง
สรุปว่ายังไงคะ
โอเค แต่ถ้าพวกเธอขายได้ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์จากฉันไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แบ่งเปอร์เซ็นต์น้อยขนาดนี้ก็ไม่แฟร์กับพวกเรานะสิคะ
นั่นสิคะ คนอื่นเขาก็ทำมาหากินเหมือนกัน คิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่นอย่างเดียวเลยหรือไง
พวกแกมันก็แค่สาวโรงงาน เอาเปอร์เซ็นต์ไปแค่เท่าความรู้ที่มีน่ะดีแล้ว
จะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ เฮ้ย
พอเถอะว่าอย่าไปต่อปากต่อคำกับเขาเลย เราไปกันเถอะ
โถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่ ฉันไม่ง้อสาวโรงงานอย่างพวกแกหรอก
หงุดหงิดชะมัดตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยเจอคนนิสัยแย่แบบนี้มาก่อนเลย คิดได้ไงแบ่งเงินให้คนที่เป็นตัวแทนนายหน้าแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราเป็นคนหาลูกค้ามาเราก็ควรได้มากกว่านี้สิ
ดีแล้วล่ะที่เราไม่ไปยืนเถียงกับเขาต่อเถียงกับคนที่ไม่ฟังเถียงยังไงก็ไม่ชนะ ถ้าเขาคิดว่าเขาขายได้ก็ปล่อยให้เขาขายไป เราไปหาที่อื่นก็ได้นะวา
แต่ฉันก็อดเสียดายที่ตรงนั้นไม่ได้นี่ทำเลดีแท้
ที่ตรงนั้นฉันคุ้นๆว่าจะเป็นที่ของเจ๊หลงนะ เดี๋ยวฉันลองไปถามดูอีกทีว่าใช่หรือเปล่า
ๆจริงเหรอ งั้นพวกเราก็มีโอกาสได้ที่ตรงนั้นแล้วสิ
อืมเจ๊หลงคงมาฝากขายกับบริษัทนี้แล้วก็รับนายหน้าอิสระด้วยเดี๋ยวเราลองไปติดต่อเจ๊หลงกันดีกว่า
โอเค
เออ นี่หยก เดี๋ยวฉันฝากเธอออกไปดูที่หน่อยนะ เผื่อมีลูกค้าสนใจ
ไม่มีหรอกค่ะคุณต้นข้าวหยกไปดูมาตั้งแต่เช้าแล้วไม่เห็นจะมีคนเลย มีแต่พวกไม่มีปัญญาซื้อ
แต่ฉันกำชับเธอแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเราต้องขายให้ได้ ถึงตอนนี้ไม่มี ก็ใช่ว่าตอนหน้าจะไม่มี
แต่คุณต้นข้าวคะป้ายติดต่อเราก็มีไม่เห็นจำเป็นต้องให้หยกลงพื้นที่จริงก็ได้นี่คะ <laughs> ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหยกไปดูให้เดี๋ยวนี้แหละค่ะ
เออนี่แล้วแกได้ไปคุยกับเจ๊หลงมาหรือยัง
ยังเลยอ่ะฉันตัดสินใจใหม่ว่าจะไปดูที่อีกรอบนึง ถ้าเราตัดสินใจได้รอบนี้เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับเจ๊หลงกันเนาะ
อืมก็ดีเหมือนกันเราจะได้ไม่ต้องไปคุยกับยายคนนั้นให้ปวดหัว
อืมก็จริง ฉันอิ่มแล้วอ่ะแกอิ่มยังอ่ะ
ฉันก็อิ่มแล้วเหมือนกัน
งั้นเราไปดูที่กันเถอะ
ไป
ขอโทษนะคะ คุณคะ คุณ
โอ๊ย อะไรนักหนาเนี่ย
ตรงนั้นใช่ที่ที่จะขายหรือเปล่าคะ พอดีฉันสนใจจะซื้อนะคะ คุณพาฉันไปดูหน่อยได้ไหมคะ
จะมาดูอะไรเวลานี้ ฮะพวกบ้านนอกจะมาสมัครเป็นนายหน้าอีกแล้วมั้งเนี่ย
ฉันไม่ได้จะมาสมัครเป็นนายหน้า ฉันจะมาซื้อที่จริงๆ
จะโกหกอะไรก็ดูสารรูปตัวเองด้วยแต่งตัวแบบนี้น่ะเหรอจะมาซื้อที่ จะมีปัญญาซื้อหญ้าตรงนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ฉันไม่มีเวลาจะมาคุยเล่นกับเธอหรอกนะ เสียเวลาคนจะนอน ไปไป
คุณจะมาซื้อที่หรือเปล่าคะ อย่าไปซื้อกับพนักงานคนนี้เลยค่ะ เขาขี้เกียจแล้วก็หัวสูง
ฉันไม่ได้หัวสูง ฉันแค่ตัดปัญหา ฉันไม่อยากบริการให้พวกกระจอก
แต่คุณเป็นเซลล์มันก็คือหน้าที่ของคุณไม่ใช่เหรอ คุณก็ควรแนะนำแล้วก็ขายที่ให้คนที่สนใจสิ
ฉันทำแน่ แต่ฉันจะทำกับลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้น ฉันไม่ทำกับพวกไม่มีปัญญาซื้อหรอก เปลืองน้ำลายเปล่าๆ
คุณคะ ฉันพอรู้จักกับเจ้าของที่ ถ้าคุณสนใจ เดี๋ยวพวกฉันติดต่อให้ค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ
ก่อนที่เธอจะมาเป็นเซลล์อ่ะ เธอต้องพิจารณาใช้สายตาดูลูกค้าก่อนนะ ว่ามีปัญญาซื้อหรือเปล่า
พวกฉันไม่ได้มองลูกค้าที่ภายนอก หรือวัดคุณค่าคนที่การแต่งตัว แต่พวกฉันทำด้วยใจไม่ได้หวังเพียงแต่เงิน
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
คุณต้นข้าว ก็คนพวกนี้นะสิคะ เข้ามาก่อกวนหยกไม่หยุด อ้างว่าจะมาซื้อที่ แต่ดูจากการแต่งตัวมันสิคะ ดูยังไงก็รู้ว่าเป็นคนจน
พูดอะไรของเธอหยก นี่คือคุณลูกหมู คนที่ฉันติดต่อไว้ และที่สำคัญ เขาเป็นเพื่อนของฉันเอง
อะไรนะคะ เพื่อนคุณต้นข้าว หยกต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ พอดีหยกไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะ
ถ้าฉันไม่ใช่เพื่อนต้นข้าว เธอก็ยังดูถูกฉันเหมือนเดิมสินะ
นี่เธอดูถูกเพื่อนฉันที่เป็นลูกค้าเรางั้นเหรอ
เออ
พนักงานของเธอทั้งหัวสูงทั้งขี้เกียจ ไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็เอาแต่ดูถูกคนอื่น
หยก ฉันขอไล่เธอออก นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เธอไม่ใช่พนักงานของบริษัทฉันแล้ว
คุณต้นข้าวเออให้อภัยหยกด้วยนะคะหยกสัญญาว่าหยกจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ โอ้ยโถ่ยยายหยกเป็นปากตัวเองแท้ๆเลยไม่น่าทำแบบนี้เลยฉัน โง่จริงๆเลยยายหยกเลยโง่จริงๆ
สวัสดีค่ะ ออยนะคะ ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ แล้วก็เป็นคนกรุงเทพนะคะ หลักๆก็จะรับบทเป็นคน ร้ายค่ะ แต่ว่าก็เป็นคนร้ายที่น่ารัก แล้วก็นิสัยดีนะคะ หลักๆก็จะอยู่ประจำช่อง CVM นะคะ แล้วก็ Lovely Kids Thailand ค่ะ ยังไงฝากผลงานกันด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องกันเยอะๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะ